เอาอยู่ทุกลุคด้วยผมสีน้ำตาลเลิฟเวอร์ สวัสดีค่ะ อยู่กับฮิเดโกะในรายการ Lifelong Beauty with Carebeau สาวๆ คนไหนนะคะ ที่อยากจะปรับลุคเปลี่ยนสีผม แต่ไม่อยากตะโกนจนเกินไป ฮิแนะนำโทนสีนี้เลยค่ะ นั่นก็คือโทนสีน้ำตาลนั่นเอง แต่งตัวก็ง่ายแถมยังช่วยขับผิวหน้าให้ดูสว่าง ไม่ว่าจะเป็นลุคสาวหวาน ลูกคุณเรียบหรูดูแพง หรือจะเข้มขึ้นมาหน่อยเท่ๆ สีน้ำตาลเขาก็เอาอยู่ แล้วสีน้ำตาลที่ว่ามีอะไรกันบ้าง จะเหมาะกับลุคแบบไหน ตามมาดูกันเลย หนึ่ง น้ำตาลโทนอุ่น โทนสีผมนี้จะให้ความรู้สึกที่ดูเรียบง่าย อ่อนโยน ยิ่งถ้าใครที่ตัดทรงผม layer สไตล์เกาหลี ยิ่งจะทำให้ผมเนี่ยดูมี volume มองยังไงก็ไม่เบื่อไม่มีตกเทรนด์แน่นอน สอง สีน้ำตาล coffee latte เป็นโทนน้ำตาลแบบกาแฟ ผมสีน้ำตาลกาแฟจะช่วยเพิ่มความมีเสน่ห์น่าดึงดูดได้เต็มร้อย มองมุมไหนก็สวย ไม่ว่าจะเป็นสายฝอแซ่บๆ หรือจะสายเกาหวานๆ ก็เอาอยู่ สาม สีน้ำตาลมะฮอกกานีเข้ม สำหรับสีน้ำตาลมะฮอกกานีเป็นโทนสีที่ช่วยเสกผิวหน้าให้ดูมีออร่า แถมยังได้ความละมุนปนเซ็กซี่เล็กๆ เรียกว่าสาวๆ คนไหนนะคะ ที่ไม่อยากได้โทนสีน้ำตาลน้ำตาลธรรมดาทั่วไปเนี่ย โทนสีน้ำตาลมะฮอกกานีเนี่ยถือเป็นอีกโทนหนึ่งที่น่าสนใจเลยค่ะ สี่ สีน้ำตาลเข้มประกายเทาหม่น สีนี้นะคะจะช่วยขับผิวปรับลุคของเราให้ดู soft ไม่ว่าคุณจะมีสีผิวอะไรแต่งหน้าแบบไหน สีนี้เนี่ยก็เข้าได้ทั้งหมดเลย แม้จะเป็นมือใหม่หัดย้อมผมหรือเป็นน้องๆนักศึกษาก็สามารถทำสีนี้ได้ เพราะสุภาพไม่ดูฉูดฉาดจนเกินไป ห้า สีน้ำตาลประกายคาราเมล สำหรับสีนี้นะคะจะเป็นโทนสีน้ำตาลที่ออกไปทางเหลือง จะให้ feel สาวสดใสมั่นใจในตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นสายฝอหรือว่าสายเกา ก็เอาอยู่ทั้งนั้น หก สีน้ำตาลแดง cinnamon สำหรับสีนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นสีที่อยู่ใน list ของสาวๆหลายๆคน เพราะว่าเป็นสียอดฮิตมากๆ เมื่อทำออกมาแล้วให้สีที่ดูสวยหวาน soft ละมุน แถมยังกลมกลืนกับสีผิวชาวเอเชียอย่างเราๆด้วย จะมาบอกว่าผมสีน้ำตาลเหมือนกันไม่ได้แล้วนะจ๊ะ ถึงผมจะเข้มแต่ก็เปลี่ยนได้หลายลุคไม่ยาก ด้วย Carebeau Brown Lover Hair Color Cream ที่เรียกได้ว่าเอาใจสายคนชอบโทนสีผมสีน้ำตาลสุดๆ มีมาด้วยกันถึง หก เฉดสีด้วยกัน มาพร้อมกับการบำรุงด้วยสารสกัดโปรตีนจากรังไหม และอาร์แกนออยล์ออร์แกนิก ช่วยบำรุงให้ผมและหนังศีรษะแข็งแรง แถมยังช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมอีกด้วย สำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะคะที่ชื่นชอบคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วคราวหน้าเราจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกอย่างแน่นอน กับ Lifelong Beauty with Carebeau ให้ทุกเรื่องราวคือความสวยงามตลอดไป